ล่ำเรืองผู้เอากินแมว
<laughs>
หมอแมน
ว้าวกินแมว
ล่ำเรือง ล่ำเรืองขวานฟ้าหนาดำ
ผู้บะ
อย่าเพิ่งลงไปเขาเล่นน้ำกันอยู่
เอา
น้ำแข็ง
มาเข้าลงไป
เขาเล่นน้ำแข็ง
พูดอะไรดีครับ
ฮะเอาพี่น้อง
ถ้าเทียบที่มึงก็ตอบมาเคารพนะกูกูดอก
เออใช่อีสัตว์
เอาอะได้ได้ปะ
มึงพูดแล้วนะอีสัตว์
เออ
นะอีสัตว์
เออ
ได้ปะเอฟ
เออ
เอา
เออ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อุ๊ย อะไรเยอะ แล้วแม่งล่าสุดร้อน ร้อนแล้วล่าสุด ร้อนแล้ว ร้อนแล้วล่าสุดร้อน พี่สมปักร้อนแล้วครับ ร้อนมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะทำเป็นหลอนนะเอายัง
เลย ล่าสุด มันเป็นแป้งกันใส่หน้าหรือมันอัด
หนูว่าภาพมันใกล้ไป
อาจารย์ตัวนี้ใช่ปะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
โหวันนี้โดนน้อยนะพาดา
เยอะอยู่นะคะ
นี่ พี่น้องว่าเป็นพ่อประธาน
โชคดีที่เอาแป้งมาแล้วบ่มีผู้ใดเฮ็ดได้มีแต่ได้ไปเฮ็ดเขาเจ้า
แม่น ยังอีกบ่เดี๋ยวยัง
ใครเนี่ยเขาเตรียมแป้งเตรียมหยังมา
ใครเนี่ยว่ามุ้ยไผเฮ็ดเท่าได
เดี๋ยว
ต้องต้องขอโทษแบบพี่ๆในวงเพราะว่าที่มีแต่เฮาเป็นผู้ฝ่ายกระทำเขาเจ้า
แมน
เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดเฮาเลย
เออ
ซุ่มเฮานั่นน่ะเป็นคนเฮ็ดเขาเจ้าคักแห้ง
เลือน
แม่นเขาเจ้าจนสู่เฮาบ่ได้
ไอ้ซาออกวะดิ
ใครบอกให้เล่นแป้ง
เป็นเจ้าครูเฮาน่ะเฮ็ดเขาเจ้าคักแห้ง
ไอ้ขวัญ ไอ้ซาออกวะดิ
บางทีน่ะซุ่มผมบ่มีหยังเลย
ฮอดก็บ่มีแป้งติดแบบบ่แล้วก็เหลือตนเขาเจ้าอยู่
บ่
บ่อยากอายบ่บ่เอาอีหลี อยากอายบ่
ผู้ใดรอดเอามื้อนี้
บ่
ผู้ใดรอดเอามื้อนี้บ่มี
บ่โอ้ยพี่น้องคือเฒ่าเลยวะ
เอาพี่ฮอนดีแล้วเมื่อแล้วตีไว้
บ่เรื่องนี่ ปกติมีแต่นี่พักวัก เขาเนี่ย บ่เห็น
ยิ่งวันสุดท้ายยิ่ง
ตลกยังวัวเมื่อพบทางตัน ว่าเป็นถอยเสียรถ
เพื่อมันหัวอย่างนี้นั่นสิเจ้ากับเพื่อมัน
โอ้ยเถอะโยม
มันสิเป็นกัน
ว่ามันเขาละพายอันแป้งนะมันเอาอันหุ่นมาทาแป้ง
ตะแรกตะแรกว่าสิเอาผ้าพันหัวบ่เอาดีกว่าแม่มันสิ
สายาแล้ว สายาว่า นางเอกสาวผู้นาจอนฟอน
อุ้ย
เปียพรเมือง
อุ้ย บ่เกี่ยวเด้อแม่บ่
แม่นบ่เนี่ย
บ่เกี่ยว
ฮะจะของทาง
อุ้ย ไม่ก่อนขึ้นเวทีทำไมพี่นัทหล่อจัง
ใช่ไหม เดี๋ยวให้โอกาสถอดเสื้อก่อนเดี๋ยวเจอเนี่ยเลย
เลย
พวกชอบปะแป้งเนี่ย
เลย
ปึ้ง
เอาส่งท้ายไง พี่นัทพี่นัทมาหลังเพื่อนไงเขาเล่นไปแล้วสองวัน
อ๋อ มันมันมันมาทีหลังมูลบอเพื่อนก็เลยจัดเต็มมันบอ
แต่
ขอบคุณ
อันนี้ก็ก็อยู่สามวันก็โดนเท่าเท่ากันทุกวันเลย
ปกติเลยใช่ไหม
ใช่
ก็สนุกมากครับไปกับเตยลา ปีที่แล้วก็ อุ๊ย
แล้วพี่น้องต้อง
เอาผู้ใดนี่
เออเอออุ๊ย
ตายแล้วเอากระจกมา
น่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่จริง อุ้ยใครอยู่ในกล้องวะเนี่ย
ไม่ต้องเข้าใจพวกเราด้วยนะบางคนทำไมเล่นแป้ง
ทำไม
พวกเราไม่มีเวลาไปเล่นจริงๆเนาะ
ใช่ใช่เข้าใจอยู่เพราะว่าไม่อยากตรงเอากล้องหลังเนี่ยบอรู้สึกพอดีเลยอะ
โอเคครับพี่น้องเข้าใจไหม
เข้าใจแม่พี่น้องคืออย่าไปอย่าไปดราม่าเนาะเพราะว่าเข้าใจว่าหมอลำเนี่ยบ่มีโอกาสที่จะไปได้ไปเล่นคือหมู่ก็มีแค่ช่วงเตยล่าแมนก็ไปกันนอน
แค่นี้เอง มีแค่นี้แหละ ก็ถือให้พี่น้องมวนไปนำไหม
เออแมนแมนถือว่าเป็นความเฮฮาของเรานะครับทุกคนครับ
แม่นครับ ไล่สดล่าสุด เจ้าคือสิเอาเปรียบเขาเจ้าแท้ฮะ
เอาคือบ่ไหลบ่ได้วะ
อย่าได้บ่ได้บ่ได้บ่ให้ โอ้ยก็เอาเปรียบเขาเจ้าโพสต์ไล่สดแหวมันฟาดในหูไม่ไอ้
เออฟังซั่นล่ะ
โอ้
ใครแน่ยังวะใครแน่แต่ว่ารอดมาได้อืมบ่มีไผเฮ็ดหยังได้
ไอ้อันสิมาหลุนอันสิมีวันไหลบ่
มันมันไหลมันไหลบ่มีดอกจ้าสิเฮ็ดสอบมันไหล
บ่บ่บ่ต้องเฮ็ดดอก
อืมอย่าไปหาเฮ็ดซะ
พอไอ้มันแล้วตั้งแต่เช้านี้บ่ต้อง
ให้มันแล้วแต่มื้อนี้พออืมอย่าไปหาเฮ็ดซะมื้อไหลมื้อหยังน่ะ
เงาะ
อืม
เบิ่งแปลกๆเงาะมื้อนี้เบิ่งแปลกๆเนาะเงาะเงาะมื้อนี้เบิ่งแปลกๆ
ผู้ใดสั่น
เอา
บ่รู้ว่าผู้ใด
ไหน นี่
ผู้ใดพะนะ
เอา
ผู้ใดสั่นผู้ใดเอา
เอา ผู้ใด เอาบอกแล้วอยู่เตยล่าน้ำเขาเนี่ย
บ่รู้ว่าผู้ใดเล่นเป็นเงาะ
เดี๋ยวพ่อตนบ่เออ
แม่นอีหลีค่ะ
เอา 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 เอาอายเขาก็จำเจ้าบ่ได้
บ่เล่นได้บ่กล้าเล่นยันบ่ไทยไหมเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆไหมหายใจก็บ่ออก
บ่จังได๋ เมื่อพบทางตันออกคู่
บึ้มบัดนึงเนาะเมื่อพบทางตันเอาแม่
ลงไปสวัสดีค่ะพระเอก
อุ๊ย แม่ก่อนก็ถึงน้ำเพิ่นนี่อยู่ทางล่างห่านก็ถึงน้ำเขา
อันนี้ พระเอกนางเอก ₺ลำเพลินโซสองนะคะ
คอนวอยก็บ่เห็นเลยนะแม่ก่อนเอาไทยอยู่ดีๆแล้วเขาเจ้าเอิ้นมาว่าได้เอิ้นมาหยังเห็นอยู่
แม่แม่ แมน เออเอิญเอิญเอิญว่าสงนำพระสงนำสงนำพระเถา
ม่วนนำกันเลยไหมม่วนม่วน
แมนโซหลังสงกรานต์ค่ะ
อุ๊ย อันนี้ถือน้ำเขา
ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ว่าอยู่เด้อคือถึงน้ำเขาสันเด้ แป้งเย็นพร้อม
ในฐาในฐานะแม่เป็นแม่
ก็ยังสิเอาอยู่สิหน่อย
ตอนนี้เขาสืบประชุมบ่นี่
กับประซุ่มกับประซุ่มตัวสิญาติอีหยัง
พร้อมการเบิดแต่เขาไล่ก็ไล่เบิดบง
เออไล่เบิดปุ่มเบิด
เออ
จบ
แจ้งเลย
₺ลำเพลินโซ่สองกับบรอด
เออบ่รอดจากไล่
เออ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะต่อต้านได้ป่ะ
แม่นบ่ ก็ถือก็ถึงมันเลย
เราจะไปกันเป็นทีมลูก
เออ นั่น อันนั้นบอมหรือแบมนั่นสู
ลำพวนหนึ่งลำพวน
อันนี้มอมมอมแมม <laughs> ไม่ใช่บอมแมมมอมแมมครับวันนี้มอมกับแมมครับมื่อนี้ขอหยาดรอมือหนึ่ง
พ่อไปพ่อใหญ่
ไพ่ถือแป้งแต่มื่อนี้ตันแล้วเพิ่นขอหยาดรอมือหนึ่งครับ รอแห้งรู้สึกว่าเจะของรอแห้งมื่อนี้รู้สึกว่าเจะของรอแห้งครับมื่อนี้
แม่เพิ่นเอาเพิ่นลอยแห้ง
รออีหลี
ลอยดี
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้
หนา หนา
คุณวัดชิวดลเอา คุณวัดชิวดลเอาแว่นผมไปใส่หนอ
ไอ้วัดก็เฮ็ดแม่ไอ้วัดก็เห็นเลยไอ้วัดเขาเต้นแล้ว
นิดเดียวเอง
ไปลูกเราไปเก็บเต้นเดี๋ยวเขาว่าจะไปเสียเสียแล้วเด้ เอาสิฟ้า เดี๋ยวเสร็จแล้วโบกโลกสิมาแม่มาเลยแค่เลยแค่ตะของ
เย็นก็บีบพี่น้อง
อย่างยังเขาไปใจลองแค่ตอประกาศเขาถอดเสียกัน
เสียแล้วล่ะพี่น้อง
เจ้าภาพ
ปัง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 สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ปังเองเอา
ปังปัง
เด็ก
ปัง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 มาลัย
กลัว
สุขภาพแข็งแรง
กลัวมึงคือโควิดพร้อมแป๊มอีกบ้าง
น้ำเย็นครับพี่น้อง โอ้ยเหรียญน้ำกันครับ ซุ่มเย็นครับ
เหมือนอยู่แล้วค่ะ
อ่าป๊อปแปมก็ขอให้ป๊อปแปมนะมีความ
เออ
โอ้ยหัวกันจะเปลี่ยนเสียเดี๋ยว
ว้าย
เว้ยเว้ยเฮ้ย
อ้ายหนูอยากใส่แว่นอ่ะ
ฮะ
หนูอยากใส่แว่น
นั่นด้วยปลาไหลเด้อ
น้ำอยู่วัดบ่ไหลเด้อ
น้ำข้างทาง
โอ้ย
น้ำมันบ่ฮ้อน
น้ำอยู่วัดบ่ไหลเด้อเล่นแป้งน่ะ หนูตรงไปแล้วผู้ใดถือหลายกว่าหมู่ผู้นั้นเด้อ
นี่ลาหลังสงกรานต์ครับ
เฮ็ดที่หลังแต่ละมือแต่ละเว้น เอื้อยลูกบอว่า
ไอ้นะ
ไปเปลี่ยนชุดก่อน ไม่เขาไม่ได้ให้เล่นแป้ง เอาพ่อให้แล้ว เขาบ่ให้เล่นแป้ง บอ
ก็ไปเล่นแป้งนี่
แป้งเย็นสบาย
โอ
พากันเล่นแป้งนะ
้ Happy birthday
ครับ
พี่อาจูครับอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีฮีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไก่ล้างโฮมได้เด้อ
หลังห้องนี้ไปทางอื่น
ล้างโฮมออกไปทางอื่น
ครับสาธุมาถ่ายรูปให้พ่อพี่นะ
ให้แน่มื้อนี้บ่ถือหลาย เอาอีหลี
ถ่ายรูปถ่ายรูปฮะเดี๋ยวแท่งตาเดี๋ยวหนูจะแท่งตาโอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ที่สกอนครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ